ปัญหาเสริมหน้าอกแล้วเป็นบล็อกไม่นิ่มนะครับ อันนี้พบเจอได้บ่อยมาก แล้วก็เป็นปัญหาที่คนไข้กังวลนะครับ แล้วก็คนที่มาเสริมหน้าอกกับผมเนี่ยจะถามอยู่เสมอเลย ไม่ขอหน้าอกเป็นบล็อกและแข็ง ถามว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ได้ มันมีหลาย ๆ ปัจจัยครับ มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของซิลิโคนที่เราเลือกเท่านั้น ซิลิโคนก็มีส่วนถ้าเราเลือกซิลิโคนที่ไม่มีคุณภาพก็อาจจะแข็งเป็นบล็อกได้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือวิธีการเสริมนั่นเอง ถ้าเราเสริมหน้าอกเหนือกล้ามเนื้อใต้กล้ามเนื้อสองวิธีนี้สามารถเกิดเป็นบล็อกเป็นริ้วได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าเราต้องเลือกเนื้อให้ถูกต้อง ถ้าคนที่มีเนื้อนมที่ดีการเสริมเหนือกล้ามเนื้อก็สวย ถ้าคนที่เนื้อนมน้อยการทำใต้กล้ามเนื้อก็ดีกว่า เราจะต้องตรวจร่างกายคนไข้ก่อนแล้วเราก็เลือกให้เหมาะสมครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องหลังการผ่าตัด ถ้าผ่าตัดไปแล้วหลังการผ่าตัดเราดูแลตัวเองไม่ดี อย่างเช่น ไปกระทบกระแทกอุบัติเหตุ อักเสบติดเชื้อ ไม่ใส่บราออกกำลังกายผิดวิธี ไม่ดูแลตัวเองนอนดึกกินแอลกอฮอล์เยอะสูบบุหรี่ก็จะเป็นการทำให้เกิดพังผืดมาเร็วกว่าที่ควร เพราะงั้นเราก็ต้องระวังเรื่องหลังผ่าตัดด้วยเช่นกันครับ